เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเติมเกม เอ สาม ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีจากช่องผมเองด้วยนะครับ ที่สำคัญมีเกมมือถืออีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นเกม Gunship Battle Crypto Conflict นะฮะ และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ด้านล่างนะครับผม มีเพจ มีไลน์ แล้วก็มีเบอร์โทร สาม ช่องทางเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน ผมโทเค็นติกนะครับ ก็กลับกันมาอีกครั้งในเกม เอ สาม Still Alive นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาสอน trick เล็กๆนะครับ แต่สำคัญอย่างมากเลย ที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะพลาดไปนะครับผมนะคือ trick นี้นะครับผมบอกเลยนะถ้าคุณรับรู้แล้วนะครับ ทุกคนจะได้มีอะไรทำนะครับผมในกิจวัตรประจำวันไม่ใช่เอาแต่ทำ quest หลัก quest รองนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผมวันนี้แหละทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้เล่นอย่างไหลลื่นนะฮะแล้วก็วันนี้มันก็จะมีเรื่องของกิจกรรมของแจกกันด้วยนะครับผมมันเป็นการแจกอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยทุกคนทุกคนเข้าไปที่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วทุกคนสามารถเล่นกันได้เลยนะครับผมเป็นอ่า Quiz Time ของ Paradise นะครับผมมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์กัน เขาให้ทำอะไรนะก็คือให้ตอบคำถามแค่นั้นเองนะครับผมแค่ติ๊กถูกว่าอันไหนถูกแค่นั้นเองนะครับแล้วกดส่งแค่นั้นเองไม่ยากเลยนะฮะก็มาดูกันนะครับตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมจำนวน หนึ่งพัน รางวัลนะก็น่าจะทันแหละผมว่าก็ลองดูแล้วกันนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็ตรงนี้ทุกคนนะครับสามารถทำได้เลยทำตามผมได้เลยนะครับวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับผมมีเวลาอีกเยอะนะโอเค คำใบ้ไม่ต้องดูเดี๋ยวดูตามผมเลยนะฮะก็หนึ่งนะครับผม ต้องใช้โลหิตแห่งความโกลาหลในการผลิตอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไหม เราก็เข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ สามจุดอ่าจุดสามจุดพัฒนาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปดูที่ผลิตนะครับอาวุธต้องใช้ไหมหยดน้ำแห่งโกลาหลไม่มี ไม่มีนะฮะไม่มีเห็นไหม โอเค แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับข้อนี้ต้องตอบผิดนะครับผมโอเคแล้วข้อสองล่ะครับเราก็มาดูวัตถุดิบ วัตอ่าวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับและน้ำมนต์นั้นสามารถซื้อได้ที่ร้านค้า อินเนเทรียมนะชัดเจนนะครับผมอันนี้ไม่ต้องปฏิเสธเลยเข้าไปที่ร้านค้าร้านค้าอินเนเทรียนนะฮะทุกคนเห็นไหม ก็มันมีขายอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องตอบถูกนะครับเป็นวงกลมนะก็คือ x ข้างหน้านะครับข้อสองวงกลมนะเรามองตัวนี้ไว้ละโอเค ต่อไปนะครับ วัตถุศักดิ์สิทธิ์นั้นสามารถอัปเกรดให้แกร่งยิ่งขึ้นได้ผ่านการอำนวยพรเราเข้าไปดูนะอำนวยพรมันจะเพิ่มไหม เข้าไปที่ พัฒนาตัวละครนะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์อำนวยพร เมื่ออำนวยพรวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วผลของวัตถุศักดิ์สิทธิ์จะเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับข้อนี้ต้องตอบถูกต้อง โอเคเลือกข้อข้อนี้เลยนะครับ X O O ติ๊ก อ๋อโอเคตรงนี้ต้องล็อกอินด้วยนะครับทุกคนโอเคล็อกอินโดยการ ล็อกอินด้วยชื่อเล่นล็อกอินตรงนี้ผมไม่ผมข้ามมาเป็นล็อกอินด้วยทางนี่เลยดีกว่าอีเมลที่เราเล่นเลยนะครับนะครับทำตามผมได้เลย ก็ใส่อีเมลรหัสผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไป เรียบร้อยแล้วนะครับพอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับหน้าต่างเราก็จะมีโลโก้เป็นภาพโลโก้ของเรานะแล้วก็เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับข้อสาม X O O กดส่งไปได้เลย ขอบคุณที่เข้าร่วมนะครับผมเข้าร่วมแค่เจ็ดสิบเจ็ดคน ให้ไวเลยนะครับผมมีพันรางวัลนะทุกคนได้แน่ต้องรีบสมัครตอนนี้เลยนะครับผมรางวัลที่ได้คือหยดน้ำแห่งการชำระล้างนะครับผมไม่มีขายนะต้องใช้แร่อินเนเทียนซื้อเท่านั้นขนนกแห่งการพิทักษ์นะครับอันนี้ก็สำคัญเอาไว้เรากินแล้วเราไปขุดแร่มันจะได้แร่นะครับผมได้แร่เยอะขึ้นไวขึ้น ประมาณนี้นะฮะก็โอเคแล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะตอบถูกเหมือนผมนะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเรื่องเกมกันต่อ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อง quest พื้นที่กันหน่อยนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำนะครับผมถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยมาทำตัวนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะล่าเพชรล่าของที่เราต้องการมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ผมจะยกตัวอย่างอย่างที่เลสคาก่อนก็ได้นะครับผมเห็นไหมผมล่าเพชร สองพัน เห็นไหม ตี monster สามพันห้าร้อย ตัวแต่มันอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับทุกคนเราก็ปล่อย bot ไปเลยนะครับเราก็จะได้เพชรนะฮะแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ค่าชื่อเสียงผมไม่พอผมจะยกตัวอย่างอย่างประมาณ เอ่อ quest นี้เพชรสามร้อยมันต้องใช้ค่าบรรลุชื่อเสียงถึงสี่ล้านห้าแต่ผมไม่ถึงเห็นไหมผมจะต้องทำยังไงเก็บค่าชื่อเสียงไม่ยากเลยครับทุกคน ตอนไหนที่ทุกคนว่างนะครับเราไปปล่อย bot ที่นั่นได้โดยทำการปิดเครื่องทิ้งได้เลยนะครับผมเราก็ไป bot ที่โหมดอะไรนะครับผมเห็นไหมตอนนี้ผมมีอยู่สองล้านสามสี่สี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดู ผมจะเก็บค่าชื่อเสียงที่เนี่ยทำยังไงผมก็ไปที่เลดคาเลยนะครับผมกดที่สมรภูมิใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมต้องออกจาก map นี้ก่อน อ่ะพอเราออกจาก map นี้เสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะไป map ที่ผมบอกจะให้เก็บอ่าค่าชื่อเสียงแบบง่ายๆใช่ไหมทุกคนก็เข้าไปที่แผนที่โลก กดที่ World สมมุติผมจะไปเก็บที่เลสคาใช่ไหมเราก็เข้าไปที่ dungeon อุปกรณ์ได้เลยนะครับเพราะ dungeon คำว่า dungeon เนี่ยมันสามารถปิดหน้าจอได้ถูกต้องไหมเข้าไปเลยเอาตีตัวง่ายๆก็ได้ บี หนึ่ง บี สอง เอาผมไป บี สอง แล้วกันเพราะผมว่าผมง่าย นะผมว่าผมตีง่ายเอาตัวเลเวลง่ายๆก็ได้นะครับ อ่าผมเอาตีตัวนี้อ่ะผมจะย้าย อ่าโอเค ถ้าถ้าทุกคนแบบนึงนะ ถ้าทุกคนอยู่ที่อื่นมันก็จะ warp มาเลย แต่ตรงเนี้ยผมปล่อยให้มันเดินนะครับ หมายถึงว่าตอนนี้ผมอยู่เลสคาอยู่แล้วไง ก็โอเคนะกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แผนที่นี้แล้ว ทุกคนเห็นไหมครับว่าผมมีโหมดอะไรขึ้นอยู่ซ้ายมือ แล้วมาดูนะ เดี๋ยวผมจะกดตี ตีตัวไหนก็ได้ทุกคน กดตี แล้วไปดูที่ค่าชื่อเสียงนะ ดูนะ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ตีมอนตัวหนึ่งขึ้นมาแล้ว เห็นไหมรัวๆเลย ทุกคนปิดหน้าจอทิ้งเลย จบ ตื่นเช้ามาเดี๋ยวขึ้นเป็นล้านนะครับผม ก็ทำอย่างนี้นะครับ สมมุติบางคนไม่รู้ว่า โอ้พี่ ผมจะเลิกเล่น ผมจะไปบอทที่ไหนนะ ก็มาบอทแบบนี้นะครับ mod ที่ dungeon โหมดอะไรนะ เพื่อที่ทำการเก็บค่าชื่อเสียง เพื่อที่จะเราจะเอาไปทำ quest ที่เราอยากจะอยากได้ของที่เราต้องการนะฮะ ทุก map นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทูอากิก็ได้ ถ้าค่าชื่อเสียง ทูอากิคุณไม่ถึง ก็ไปที่แผนที่โลกนะ ทวนนะ ผมจะทวนนะ ไปที่แผนที่โลก World Map ทูอากิอยู่ไหน ทูอากิอยู่นี่ ทุกคนลง dungeon อุปกรณ์ทูอากิ เลือกเลยเอาที่เราไหวนะครับ monster ที่เราไหวก็เดินไปเลย แล้วก็ไปบ่อยบ่อยไปบอทที่นั่น แล้วก็ทำการปิดจอทิ้ง จบ ค่าชื่อเสียงก็จะขึ้นรัวๆเลยนะครับ คืนหนึ่งก็น่าจะได้เป็นล้านนะ ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนจะต้องเอาใน quest พื้นที่นะครับ ก็มีเพชร สองพัน ดาวโซลิงเกอร์นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ หาซื้อยากอยู่นะ เอาไว้ใส่ให้โซลิงเกอร์เรา เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ เราเลือกดูไล่ทำเลยนะครับผม ถ้าทุกอย่าง quest ทุกคนตันหมดแล้วก็มาทำตรงนี้นะ ทุกอย่างสำคัญหมดเนี่ย ดาวเพชร ทุกคนก็หาเพชรเอาเนี่ย อย่างทูอากิจะมีเยอะมาก เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน บอกไว้เลยนะครับ เก็บเพชรไว้ได้ใช้แน่นะครับผมเกมนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะเลย ค่าชื่อเสียงไม่ถึง หรือบางคนก็ต้องเคลียร์ quest บางอย่างก่อนถึงจะปลดล็อกมาถึงนี่ได้ มันก็มีหลายอันก็ลองอ่านดูนะครับผม ก็ประมาณนี้วิธีการเก็บค่าชื่อเสียงแบบชิลๆสบายๆนะครับผม ประมาณหนึ่งโอเคแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ